ก้อยตูนครบรอบ 13 ปี พร้อมฟิตคลอดธรรมชาติ ล่าสุด สาวก้อย รัชวิน ควงแขนหนุ่มตูนบอดี้สแลม ดินเนอร์หวานฉ่ำ เผยซึ้ง 13 ปี แต่รู้สึกเหมือนวันแรกที่พบกัน จับมือและหัวเราะด้วยกันแบบนี้ไปนานๆนะ แม้จะขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกสองแล้ว แต่ทว่าดีกรีความสวีทของตูน อาทิวรา หรือตูนบอดี้สแลม และก้อย รัชวินก็ไม่มีทีท่าว่าจะแผ่วลงเลย แถมยังขยันเสิร์ฟทั้งโมเมนต์น่ารักของครอบครัว และมุมสวีทหวานแบบ2ต่อ2มาให้ได้เห็น อยู่ไม่วายเว้น อย่างล่าสุดสาวก้อยก็ได้ออกมาเปิดเผยภาพสวีทลง IG ส่วนตัว หลังควงแขนหนุ่มตูนไปดินเนอร์เติมความหวาน พร้อมกันนี้สาวก้อยก็ยังระบุข้อความไว้ว่า feel date ตอนจีบกันใหม่ๆ ตัดภาพไปลูกสองแล้วจ้า จับมือและหัวเราะด้วยกันแบบนี้ไปนานๆนะ ซึ่งนอกจากนี้เองสาวก้อยก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าเตรียมฟิตร่างกาย ให้แข็งแรงการยืดเหยียด นอกจากจะช่วยความปวดเมื่อยจากการแบกท้องได้แล้ว ยังเป็นการช่วยฝึกการกำหนดลมหายใจที่ดี เพราะการคลอดธรรมชาตินั้น เรื่องหายใจเป็นส่วนสำคัญมากๆ เวลาแม่ออกแรงเบ่งในห้องคลอดนั่นเอง ถือว่าตอนนี้สาวก้อยได้ตัดสินใจแล้วว่าจะเป็นการคลอดธรรมชาตินั่นเองค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับสาวก้อย รัชวินและหนุ่มตูนบอดี้สแลมในการมีลูกคนที่สอง ถือว่าเป็นของขวัญวันครบรอบ 13 ปีเลยก็ว่าได้ สุดยอดมากๆเลยนะคะคู่นี้พร้อมก้าวผ่านและหัวเราะด้วยกันแบบนี้ตลอดไป ขอขอบคุณก้อย รัชวินและตูนบอดี้สแลม
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ